สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ นักอ่านแห่ง Fidelity Publishing ทุกคนนะครับ วันนี้ผมเองจะมาขอ Recap FP Talk หนทางแห่งคุณค่าตกตะกอนแก่นแท้ของบัฟเฟตต์ซึ่งเป็นหัวข้อใน Clubhouse ซึ่งผมได้พูดไปเมื่อราวๆ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้กดบันทึกวิดีโอไว้อะไรอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะมานำเสนอให้กับทุกท่านได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ Free Cash Flow is Key ศาสตร์แห่ง VI มันยังใช้ได้อยู่ไหม แล้วก็ Sign of the Next Era Traditional VI อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงก็มาติดตามรับชมได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอพูด prelude เกี่ยวกับหนังสือวิถีแห่งคุณค่า วิถีแห่งวอร์เรน บัฟเฟตต์ก่อนนะครับ ว่าในหนังสือมีอะไรบ้าง แล้วก็จะเป็นแก่นแท้ที่จะมาสรุปไอเดียทั้งหมด 3 ข้อที่ผมได้นำเสนอณตอนนี้นะครับผมมารับชมกันได้เลยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นก็คือวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย ปัจจุบันเขาเป็นอภิมหาเศรษฐีที่มีความมั่งคั่งสูงที่สุดคนหนึ่งในโลกเลยนะครับ โดยทั้งชีวิตของเขาเนี่ย เขาเป็นนักลงทุน โดยถือหุ้นในบริษัทที่ชื่อว่า Berkshire Hathaway นะครับ จุดประสงค์ในวันนี้คือผมอยากจะมาเล่าเรื่องราวของวอร์เรน บัฟเฟตต์คร่าวๆ และอธิบายว่าปัจจุบันเทคนิคการลงทุนของเขาเนี่ยยังล้าหลังอยู่ไหม เพราะว่าปัจจุบันแล้วแกทำผลตอบแทนที่ไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควรเลยครับ แก่นแท้ของการลงทุนของ Warren Buffett คือการลงทุนแบบ radical investing นะครับ ตามแบบของเบนจามิน เกรแฮม ซึ่งแล้วก็เลือกผู้บริหารดีๆ ในธุรกิจที่เข้าใจไม่ยาก ยอมซื้อเพื่อตัวมูลค่า และพยายามจ่ายในราคาที่ไม่แพงเกินไปนะครับ สิ่งที่ทำให้บัฟเฟตต์กลายเป็นตัวตนของบัฟเฟตต์นั้น เขามีต้นแบบตัวบุคคลที่สำคัญอยู่ทั้งหมด 3 คนครับ อันได้แก่คุณเบนจามิน เกรแฮม คุณฟิลิป ฟิชเชอร์ และคุณชาลี มังเกอร์นะครับ เกรแฮมเนี่ยเป็นอาจารย์คนแรกของบัฟเฟตต์ที่ทำให้บัฟเฟตต์ได้เข้าถึงการลงทุนแบบสมเหตุสมผล หรือก็คือการลงทุนแบบเน็ตๆกล่าวง่ายๆก็คือการลงทุนโดยซื้อของในราคาที่ถูกกว่ามูลค่าของบัญชีนะครับผม แล้วก็การลงทุนในบริษัท Berkshire Hathaway เนี่ยก็นับเป็นการลงทุนที่มอบทั้งบาดแผลและมอบทั้งบทเรียนในการลงทุนแห่งหุ้นคุณค่าของเขานะครับ สำหรับเรื่องของบาดแผลของ Berkshire Hathaway เนี่ยเป็นการลงทุนที่สร้างความเจ็บปวดของเขา เพราะว่า Berkshire เป็นธุรกิจบริษัททอผ้า ซึ่งมี Capital Incentive หรือว่าธุรกิจที่ต้องมีการลงทุนอยู่อย่างสม่ำเสมอ จึงทำให้เขาไม่มีเงินสดที่จะมาหมุนเงินต่อได้นั่นเองครับ และที่สำคัญคือ Berkshire เนี่ยเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจสิ่งทอ ซึ่งมีเป็นสินค้า commodity หรือสินค้าโภคภัณฑ์ ซึ่งมีราคาผันแปรไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาเลยคือแกก็เลยเข้ามาสู่การลงทุนในธุรกิจประกัน ซึ่งมีโมเดลธุรกิจโดยเงินมาก่อน แล้วก็ค่อยจ่ายของไปทีหลังอะไรประมาณนี้นะครับ มีเงินทุนหมุนเวียน และถึงแม้จะมีความเป็น commodity แต่เขาก็จะเลือกธุรกิจประกันที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีการคุมรายจ่ายที่กำลังดีนะครับ ถามว่าทำไมธุรกิจประกันถึงเป็น commodity เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วการลงทุนในธุรกิจประกันนะครับ จะมีผลอัตราผลตอบแทนที่สวิงตามสิ่งที่เรียกว่า อัตราดอกเบี้ยที่กำหนดโดยธนาคารแห่งประเทศนั้นๆนะครับผม ต่อมาก็คือความเป็นธุรกิจประกันเนี่ยทำให้เขามีเงินสดเรื่อยๆ แล้วเอาไปหมุนการลงทุนต่อไปเรื่อยๆนะครับ โดยสิ่งที่เป็นเงินสดที่ให้ผลตอบแทนเรื่อยๆเนี่ยเขาเรียกว่าการมี float นั่นเองนะครับ บัฟเฟตได้นำเอาเงินลงทุนที่ได้จากธุรกิจประกันเนี้ยไปลงทุนในธุรกิจที่มีความคล้ายๆกัน ก็คือบริษัท Blue Chip Stamp นะครับ ซึ่งเป็นธุรกิจเงินสดเหมือนกัน หลักๆก็คือเอาสแตมป์มาแลกเงินสดนั่นเอง แล้วก็ระหว่างทางชีวิตนะครับบัฟเฟตก็ลงทุนอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ได้พบกับคู่หูนักลงทุนสำคัญคนหนึ่ง ซึ่งก็มีชื่อว่าชาลีมังเกอร์นะครับ ซึ่งได้มอบไอเดียการซื้อหุ้นที่มีคุณภาพ สามารถแข่งขันได้ในระยะยาว มีราคาถูก แล้วก็มี margin of safety หรือว่าส่วนต่างเพื่อความปลอดภัยที่ดีนะครับ พร้อมกับระหว่างนั้นเองครับเขาก็ได้อ่านหนังสือที่ชื่อว่า Common Stock and Uncommon Profit ของคุณฟิลิปฟิชเชอร์ ซึ่งในหนังสือเนื้อหาตรงส่วนนี้ครับเขามอบความรู้เกี่ยวกับเรื่องการซื้อธุรกิจในบริษัทที่เป็นหุ้นเติบโตนะครับ บริษัทที่มีศักยภาพในการ Research and Development การพัฒนาคุณภาพของ Product และบริการอย่างนั้นสืบเนื่องต่อไปนะครับ ก็หลังจากที่ได้เรียนรู้จากทั้งฟิลิปฟิชเชอร์แล้วก็คุณชาลีมังเกอร์นะครับ เป้าหมายในการทดสอบไอเดียตรงส่วนนี้ก็คือเป็นบริษัทSee's Candy นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทขนมหวาน ซึ่งขายช็อกโกแลตซึ่งมีbranding แข็งแกร่งมากนะครับบัฟเฟตแม้ตอนแรกนะครับเขาจะทำใจไม่ค่อยได้ที่จะซื้อบริษัทนี้ เพราะว่ามันราคาแพงกว่าสมัยก่อนนะครับ ซึ่งเขาจะพยายามซื้อบริษัทที่มูลค่าต่ำกว่าบัญชี แต่ชาลีมังเกอร์ก็เกลี้ยกล่อมให้บัฟเฟตสามารถซื้อบริษัทนี้ได้ในที่สุด ผลปัจจุบันคือเงินลงทุนที่เขาลงทุนตั้งต้นในบริษัท See's Candy นะครับให้ผลตอบแทนเทียบเท่าเงินปันผลต่อปีในปัจจุบันเลยทีเดียว จากการที่บริษัทสามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง แล้วก็มอบผลตอบแทนให้สูงขึ้นเรื่อยๆ เหนืออัตราเงินเฟ้อ และก็เหนือกว่าผลตอบแทนอื่นๆนะครับ ต่อมาก็คือบัฟเฟตเองก็ได้ลงทุนไปเรื่อยๆ แล้วก็พบกับการลงทุนที่น่าสนใจอย่างบัตรเครดิตอย่าง American Express นะครับ บริษัท American Express นะครับ ตอนนั้นคือเขาพบกับวิกฤตอย่างหนึ่งก็คือ เขาต้องมีการตั้งผลสำรองการขาดทุน ซึ่งมีมูลค่าสูงพอสมควรนะครับ จากกรณีของ Salad Oil Scandal นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้ท่านสามารถไปเปิดอ่านหาอ่านได้ Salad Oil ก็คือจะเป็นเรื่องของกรณีน้ำมันสลัดนะครับ ซึ่งมีการฉ้อฉลอย่างหนึ่งคือเป็นการใช้น้ำธรรมดาน้ำเปล่าแทนการใช้ salad oil นะครับ ก็คือน้ำมันสลัดอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้มีการลงบันทึกว่าไอสิ่งที่มันเป็นน้ำมันสลัดตรงส่วนนี้จริงๆมันไม่ใช่แต่ว่าเป็นน้ำอะไรประมาณนี้ครับ เรื่องก็เลยแดงนะทำให้บริษัท American Express ต้องบันทึกผลขาดทุนอย่างสูงมากเลยนะครับ ผลต่อมาก็คือพอตั้งผลสำรองขาดทุนสูงเนี่ยทำให้กำไรที่บริษัทคุณจะได้รับตรงส่วนนี้ครับก็ได้รับน้อยลงทำให้ต้องขาดทุนสูงมากทำให้ราคาหุ้นลงมามากๆนะครับ ซึ่งการที่หุ้นราคาตกมาอย่างมีนัยสำคัญตรงนี้บัฟเฟตก็เกิดความฉงนงงงวย เกิดความสงสัยนะครับว่าการที่หุ้นลงมาอย่างเงี้ยบริษัทมันจะเจ๊งจริง ๆ หรือเปล่า แล้วก็คือ underlying business หรือว่าการดำรงธุรกิจของบริษัทเนี้ยมันจะยังดำรงอยู่ได้หรือเปล่า เขาก็เลยทำการ scuttlebutt หรือว่าการสืบเสาะข้อหาตัวกิจการนะครับว่ายังมีใช้ยังสามารถดำเนินธุรกิจได้อยู่ดีหรือเปล่า โดยบัฟเฟตเองก็ได้เดินลงทุนเดินลงไปดูตามห้างร้านต่างๆ ว่ายังมีการใช้บัตรของ American Express อยู่หรือเปล่านะครับ ผลก็คือมันก็ไม่ได้แย่นี่หว่า ก็คือคนก็ยังใช้บัตรเครดิตของ American Express อยู่ และราคาของหุ้นของบริษัท American Express เนี่ยมันก็ดันลงมาต่ำมาก จนมี Margin of Safety เพียงพอนะครับบัฟเฟตก็เลยซื้อบริษัท American Express ไป ก็ผลก็คือหลังจากที่เมฆหมอกทางการเงินนี้ผ่านไป American Express ก็มีราคาหุ้นกลับมาเหนือกว่าที่มีอยู่แต่เดิมได้นะครับ แก่นแท้ของบัฟเฟตก็คือการที่บัฟเฟตใช้พาหนะที่เรียกว่า Berkshire ซึ่งก็คือบริษัทประกันนะครับ พาหนะอย่าง Berkshire Hathaway เนี่ยได้สร้างกระแสเงินสดได้อย่างสม่ำเสมอให้แก่วอร์เรน บัฟเฟตและบัฟเฟตก็เอาเงินที่ได้ส่วนนั้นไปต่อยอดต่อ โดยการซื้อบริษัทที่มีศักยภาพหุ้นดี ที่จะพร้อมขยายฐานทุนของบริษัทต่อไปเรื่อยๆ และระหว่างการลงทุนของเขาเองเขาก็ได้พบกับนักลงทุนที่เก่งทัดเทียมกับเขาอย่างชาลีมังเกอร์ และก็ได้พบกับอาจารย์คนใหม่ของเขาอย่างคุณฟิลิปฟิชเชอร์ที่มอบไอเดียเรื่องหุ้นเติบโตมาให้เขานะครับทำให้บัฟเฟตเองได้ก้าวข้ามการซื้อหุ้นที่มีมูลค่าต่ำกว่าบัญชี ก้าวเข้ามาสู่การซื้อหุ้นดี มีคุณภาพ ราคาไม่แพง แล้วก็กล้า bet กับอนาคตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สิ่งนี้คือแก่นแท้ที่เราได้เรียนรู้จากกรณีของบัฟเฟตในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องหนังสือที่ชื่อว่า Warren Buffett Way ครับผม โอเคครับ หลังจาก prelude เกี่ยวกับหนังสือ Warren Buffett Way ไปแล้วนะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Free Cash Flow นะครับ ซึ่งเป็นไอเดียที่ผมตกตะกอนได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ จากที่เห็นกันคร่าวๆแล้วก็คือความสำเร็จของ Warren Buffett เนี่ยเขาได้มาจากการมีเครื่องยนต์ที่เรียกว่า Berkshire Hathaway ซึ่งเป็นเหมือนถังเงินที่ทำให้เขาสามารถได้เงินสดที่เพียงพอในการที่จะไปลงทุนต่อ ก็เหมือนกับชีวิตประจำวันของเราครับ ก็คือทำงานต่อไปเรื่อยๆ และคือมีเงินสดที่เหลือพอก็เอาเงินสดตรงส่วนนั้นไปลงทุนต่อ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่งอกเงยที่จุนเจือให้เรามีเงินสดเพียงพอในอนาคตขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าในมิติของ Berkshire ตรงส่วนนี้จากที่เห็นกันคร่าวๆแล้วก็คือความสำเร็จของ Warren Buffett เนี่ยเขาได้มาจากการมีเครื่องยนต์ที่เรียกว่า Berkshire Hathaway ซึ่งเป็นเหมือนถังเงินที่ทำให้เขาสามารถได้เงินสดที่เพียงพอในการที่จะไปลงทุนต่อ ก็เหมือนกับชีวิตประจำวันของเราครับ ก็คือทำงานต่อไปเรื่อยๆ และคือมีเงินสดที่เหลือพอก็เอาเงินสดตรงส่วนนั้นไปลงทุนต่อ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่งอกเงยที่จุนเจือให้เรามีเงินสดเพียงพอในอนาคตขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าในมิติของ Berkshire ตรงส่วนนี้มันจะมีเรื่องที่ผมอยากจะจำเพาะหน่อยนึงก็คือ Free Cash Flow อ่ะมันจะเกิดมาจากการที่เรามีกระแสเงินสดที่ได้รับมาแต่ละงวดเนี้ยอย่างสม่ำเสมอ พูดง่ายๆก็คือ Free Cash Flow อ่ะมันเกิดมาจาก Recurring Income อีกทีนึง และ Recurring Income ที่ว่าเนี้ยมันจะมาจาก Recurring Revenue อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือ Recurring Revenue อ่ะมันจะเกิดมาได้จากการที่เรามี Product ที่มีคุณภาพแล้วคือมีลูกค้ามาใช้ต่ออย่างต่อเนื่อง เกิด cycle เกิดขึ้นซ้ำๆเวียนๆไป แล้วคือด้วยความที่ Product ของเรามีคุณภาพแล้ว เราก็อาจจะมีการใช้ Cash Flow ส่วนเกินตรงส่วนนี้มา R&D และพัฒนาศักยภาพต่อยอดของผลิตภัณฑ์นี้ต่อไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการลงทุนในหุ้นคุณค่า แล้วก็บริษัทที่เติบโต ซึ่งวอร์เรน บัฟเฟตต์ได้มอบให้กับผมนั่นเองนะครับผม ต่อมาจะเป็นเรื่องของ value investing ในทศวรรษปัจจุบันนะครับ ว่ามันยัง work อยู่หรือเปล่า สำหรับผมแล้วการลงทุนแบบ value เนี้ยมีรากฐานมาจากการใช้มูลค่าทางบัญชีมา liquidate นะครับ แก่นแท้ของสิ่งนี้มันคือการลงทุนแบบมีเหตุมีผลนั่นเอง คือการซื้อสินค้าใดๆ อย่างเช่นแบงค์100 บาทในราคา 30 บาทประมาณนี้ครับ ปัญหาคือเราจะ liquidate มูลค่าบริษัทออกมาเป็นเงินสดได้ไหม จะมี loss เกิดขึ้นไหม ตรงส่วนนี้เองเราเลยต้องพึ่งพาสิ่งที่เรียกว่า margin of safety นะครับ เพื่อเป็นการชดเชย loss บางอย่าง หรือกล่าวก็คือมาตรฐานการบัญชี ตรงส่วนนี้เองอาจจะมี loss บางอย่างที่อาจเกิดขึ้นมาได้นะครับ ปัจจุบันนี้เองผมมองว่าเทคโนโลยีก็ดีหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆ นี้เองนะครับ จะเป็นการช่วยลดตัวกลางให้ทำให้เรามี loss จากการกระทำต่างๆ เนี้ยน้อยลงนะครับ ที่สำคัญคือมี product หลายอย่างที่พอช่วยในการ liquidate ได้มากเลยนะครับ อย่างเช่นกรณีของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ย เราก็คือมีโทเค็นซึ่งเราจะอาจเอา asset ที่ back อยู่นั้นนะมาทำเป็นโทเค็นเพื่อระบายสินค้าได้นะครับ ซึ่งว่าตามตรงคือถ้ามองแบบเป็นกำปั้นทุบดินนะครับ ขนาดของสินทรัพย์ใหญ่ๆ ที่มีการซื้อขายนานอย่างอสังหาเนี่ยเขาก็ยังสามารถทำได้แล้วนะครับ อนาคตอะสิ่งต่างๆ เนี้ยมันก็อาจจะ adapt ได้กับผลิตภัณฑ์อื่นๆ ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ next step ของอสังหาเองผมมองว่าเรื่องของการ leasing หรือการเช่าช่วงเองอาจจะมีมากขึ้นในอนาคตนะครับ โดยการเอาสินทรัพย์อย่างอสังหาที่ว่านี้มา collateral ให้เกิดการหมุน แล้วก็เกิดการใช้ประโยชน์มากขึ้น และสามารถดึงส่วนต่างได้มากขึ้นนะครับ ใครจะไปรู้ในอนาคตคือเราอาจจะมีรถยนต์ที่สามารถชาร์จไฟได้แล้วเราอาจจะใช้ที่ตรงอสังหาบางที่อะครับ ซึ่งเป็นที่ดินเปล่ามาเช่าช่วง แล้วก็คืออาจจะให้รถยนต์ที่เป็นรถบ้านนั้นนะครับ มาใช้ตรงนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นการ leasing รายวันรายเดือนหรืออะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ พูดง่ายคือศักราชแห่งการเดินทางอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นตัวช่วยให้อสังหาเกิดการหมุนได้มากขึ้น แล้วก็คือเราสามารถเอาเงินสดตรงส่วนนี้ไปทำอะไรอื่นๆได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก้าวต่อมานะครับก็ next step ของ liquidate ที่ผมได้พูดขึ้นมาแล้วเนี่ย base ของตรงส่วนนี้ผมมองว่ามันจะต้องมีการทำบัญชีที่มีความ radical transparency นะครับหรือว่าความ เปิดเผยที่มีความสมเหตุสมผลนะครับ ผมมองว่าถ้าหากมีการทำบัญชีที่มีความสมเหตุสมผลและโปร่งใสได้มากขึ้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นสิ่งที่เรียกว่าสภาวะการของตลาดที่มีประสิทธิภาพนะครับพูดง่ายๆก็คือราคาของสินทรัพย์ต่างๆนะครับมันจะมีพื้นฐานที่รองรับเขาแล้วก็คือมี value ตลอดเวลา ยิ่งถ้าเราหากมี AI หรืออะไรประมาณนี้มันอาจจะสามารถบันทึกแล้วก็สามารถแบบเข้าซื้อแบบ real time ได้เลยนะครับ การที่เราเก็บหุ้นที่มีพื้นฐานทางบัญชีที่มีมูลค่าต่ำกว่าตรงส่วนนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่ดีก็ได้หากเราถือจนถึงอนาคตและหากและงบบัญการเงินตรงส่วนนั้นน่ะมันเป็นของจริง อันนี้เป็นเรื่องของ what if นะครับในส่วนที่ผมก็ได้มาจากตรงส่วนนี้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นเรื่องของ Sign of the Next Era Traditional VI นะครับ ในส่วนของ traditional value ก็คือประมาณนี้ครับ ยังไม่ได้พูดถึงเรื่อง growth นะครับ การลงทุนเรื่อง growth เองครับ ผมมองว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนที่มีพลวัตในอนาคตแน่นอนครับ จะเป็นเรื่องของการต่อยอดจากความคิดหรือต้นสายทางปัญญาที่เรามีต่ออยู่แล้ว ในการสร้างผลิตภัณฑ์product ใหม่ๆ ได้อย่างสม่ำเสมอ ผมเชื่อว่าหากเราคิดอะไรได้แล้ว เราก็อาจจะนำสิ่งที่คิดตรงส่วนนั้นมาต่อยอดให้เกิดผลิตภัณฑ์บางอย่างได้ ความรู้เป็นสิ่งที่ทรงปัญญามากนะครับ หากเราได้รับการต่อยอดและทำให้เกิดภาพได้จริง อย่างเช่นเรื่องของการทางไปอวกาศแบบ mass mass ตรงส่วนนี้เราก็ได้เห็นแล้วในเรื่องของ Blue Origin ของคุณเจฟเบโซสนะครับ แล้วเรื่องของ SpaceX ของ Tesla หรือว่าของคุณ Elon Musk เองก็ดีเหมือนกันนะครับ ที่ใดมีปัญหาที่นั่นก็มีเงินนะครับ ผมมองว่าสิ่งนี้เป็นบริบทที่ ยังคงเที่ยงแท้แล้วก็ยังเป็นจริงอยู่เสมอในยุคสมัยแห่งทุนนิยมนะครับ แก่นแท้ของเรื่อง growth เองผมมองว่ามันจะต้องเป็นเรื่องของ solution base นะครับ และการที่เรามีแม่พิมพ์ในการที่จะแก้ปัญหานั้น เป็นเหมือนพิมพ์เขียวของคุกกี้ซึ่งจะปั๊มแก้ปัญหาตรงส่วนนี้ไปทั่วโลกนะครับ และเมื่อเราแก้ปัญหาเสร็จแล้วเราก็จะได้สิ่งตอบแทนที่เรียกว่าเงินตรามาแลกเปลี่ยนนั่นเอง พูดง่ายๆคือ ยิ่งอนาคตเรามีปัญหาที่ซับซ้อนมากเท่าไหร่ และเราแก้ปัญหานั้นได้เงินก็จะมานั่นเอง และอาจจะเป็น business model ใหม่ๆ ในอนาคตนะครับ สิ่งที่เราต้องก้าวให้ทันก่อนหน้านั้น ก่อนการลงทุนประเภทนี้คือการประเมินบริษัทที่จะสามารถ localize การแก้ปัญหานี้กับบริบทของประเทศนั้นได้หรือไม่ และหลังจากนั้นแล้วเราค่อย convert scale การแก้ปัญหานั้นนะครับ ว่าเราจะได้ ส่วนแบ่งรายได้กลับมาเท่าไหร่ และแน่นอนครับ สิ่งที่ผมพูดถึงไปเมื่อกู้นี้เป็นเรื่องของการประเมิน valuation ของพวกสตาร์ทอัพต่างๆนะครับ ที่เราเรียกว่า TAM หรือ Total Address Market นะครับ หรือขนาดของตลาด ซึ่งเราจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ อนาคตของการลงทุนของ traditional VI ถ้ามองถึงความเป็นไปได้แล้วก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการที่เรา projection ว่าปัญหาตรงส่วนนี้เรามี solution base แล้วมีฐานลูกค้าอยู่ประมาณเท่าไหร่ แล้วเราก็อาจจะลองจินตนาการดูว่าบริษัทที่เราจะเป็นม้าเต็งในการเข้าลงทุนเนี้ยเขาจะสามารถชิงพื้นที่ได้เท่าไหร่ แล้วเราก็จะ convert data ในอนาคตตรงส่วนนั้นนะครับ กลับมาว่ามีมูลค่าเราเท่าไหร่นะครับ อนาคตเองเรื่อง Data เรื่องความรวดเร็วเรื่อง transparency จะเป็นเรื่องที่ผมมองว่าเราจะต้องเก็บมาคิดเป็นหลักๆนะครับ โดยเรื่องของคุณภาพในการบริการตรงส่วนนี้เป็นเรื่องที่จะต้องตอบโจทย์ลูกค้าทุกวัยทุกเพศอะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่องของ ESG หรือเรื่องของธรรมาภิบาลตรงส่วนนี้จะเป็นกระดูกสันหลังและแกนกลางสำคัญในการที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเป็นไปได้ในอนาคตนั่นเอง สามารถใช้ได้แหละฟังก์ชันพูดง่ายๆตามตรงนะครับ แล้วก็บริษัทใดๆที่สามารถให้บริการของลูกค้าแล้ว matching ว่าเราจะเลือกราคาที่กำลังดีและลูกค้ายอมจ่ายได้ตรงส่วนนี้บริษัทนี้ก็น่าจะเข้าไปอยู่ในหัวใจของลูกค้าทุกคน และเขาก็จะมาใช้สินค้านั้นต่อ ตรงนี้เป็นส่วนที่ผมมองว่ามันน่าจะเป็นไปได้แล้วฟังก์ชันได้ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตนะครับ และที่สำคัญคือการจับกระแสของหุ้น growth ต่างๆเนี้ยมันก็คงไม่พ้นการ scuttlebutt นะครับ Traditional VI ในปัจจุบันผมก็มองว่ายังพอมีเส้นทางหลายอย่างอยู่ที่จะทำให้เราสามารถ scuttlebutt ได้ ก็เท่าที่ผมสังเกตมานะ ก็ปัจจุบันก็ยังมีทางบอร์ด Reddit ที่เราสามารถไปดู Insight ของผู้บริโภคได้ โดยดูตรงส่วนของ Subreddit นะครับ ต่อมาก็อาจจะเป็นเส้นทางของทาง Stock Twit Seeking Alpha ซึ่งจะมีบทความแล้วก็คือจะมีเรื่องของชุมชนของเทรดเดอร์ซึ่งทำให้เราเข้าถึง Insight บางอย่างในต่างประเทศนะครับ โดยปัจจุบันเองผมก็พึ่งพาช่องทางหลายอย่างนี่แหละในการที่จะ scuttlebutt ได้เหมือนกันนะครับ หลายเรื่องที่ผมได้รู้จากบริษัทข้างนอกผมก็รู้จากตรงส่วนนี้ครับ แต่ที่สำคัญคือผมก็ไม่อยากให้ทุกคนทิ้งร่องรอยของสิ่งที่ทางฝ่ายบริหารเขาต้องการสื่อสารออกมาผ่านทางรายงาน 10K นะครับ หรือคือรายงานประจำปีของทางสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆ พี่ๆ ลองอ่านสัก 30 หน้าแรกหรือหมวดหมู่ของ Business อะตรงส่วนนี้เราก็สามารถเข้าถึงภาพคร่าวๆของบริษัทของแต่ละที่แล้ว และหลังจากนั้นถ้าหากเราต้องการรู้เบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆ ก็ค่อยไปดูในส่วนของวิดีโอ หรือว่าในส่วนของ Presentation ที่บริษัทจดทะเบียนเขานำมาเสนอ ตรงส่วนนี้ก็ถือว่าไม่แย่เหมือนกันนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการ Recap FP Talk ที่ผมได้พูดใน Clubhouse ในก่อนหน้านี้แล้วน่าเสียดายที่ตอนนั้นผมไม่ได้จดบันทึกไว้ครับ ผมก็เลยขอเอา draft ที่ผมร่างไว้ก่อนหน้านี้ออกมาพูดสดๆ ตรงส่วนนี้นะครับ แล้วว่าตามตรงคือสิ่งที่ผมได้พูดอะใน Clubhouse วันนั้นคือมันก็ยาวกว่านี้มาก แต่ว่าผมขอสรุปรวบย่อแค่นี้ก่อนละกัน เพราะว่ามันมีหลายประเด็นมาก แล้วไม่อยากให้misleading มากเกินไป และไม่อยากให้ออกนอกเรื่องไปขอเราๆเท่านี้ก่อน แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เราจะมากันอีกเรื่อยๆเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาฟังณที่นี้นะครับ แล้วถ้าใครต้องการซื้อหนังสือดีๆ ก็มาทาง investing.in.th ได้นะครับ ขอฝากหนังสือ Warren Buffett Way แล้วก็เว็บไซต์ของผมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ รักษาสุขภาพครับทุกคน